บริษัทลลิล พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชน เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีประสบการณ์ในการพัฒนาโครงการทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลมากกว่า ยี่สิบ โครงการ มีทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแนวคิดใหม่ ทาวน์เฮาส์ และทาวน์โฮม โดยตั้งใจสร้างสรรค์ขึ้นตามสโลแกนของบริษัทที่ว่า บ้านที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดี โดยมี เจ็ด แบรนด์ ได้แก่ แลนซิโอ บ้านบุรีรมย์ บ้านบุรีรมย์ ดิอินโนเวชั่น ลลิลอินเดอะพาร์ค ลลิลกรีนวิว เดอะบาโคนี และลลิวิว ด้วยศักยภาพของบริษัทที่มีโครงการต่างๆ ครอบคลุมพื้นที่สำคัญของกรุงเทพและปริมณฑล เราจึงขอเสนอโครงการบ้านลลิลในโซนวงแหวนสุวรรณภูมิ เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับคุณ ขอแนะนำลลิลกรีนวิว The Exclusive อ่อนนุชวงแหวนสุวรรณภูมิ บ้านเดี่ยวหรู สไตล์คราฟต์แมน สถาปัตยกรรมจากไม้ ปราณีตทุกรายละเอียด ในบรรยากาศร่มรื่นเสมือนรีสอร์ท บนพื้นที่โครงการ สามสิบห้า ไร่ พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ทันสมัยของคุณกับแบบบ้านที่มีให้เลือกถึง เก้า แบบ บนพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตรขึ้นไป ขนาดที่ดินตั้งแต่ ห้าสิบ ตารางวาขึ้นไป กับการเดินทางสะดวกสบายบนทำเลแห่งอนาคต ด้วยจุดขึ้นลงทางด่วนต่างระดับใกล้ถนนสายหลักต่างๆ อาทิ ถนนบางนาตราด สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด อ่อนนุช สุขุมวิท หนึ่งร้อยสาม อุดมสุข เฉลิมพระเกียรติ ลเก้า กิ่งแก้ว ลาดกระบัง ศรีนครินทร์ มอเตอร์เวย์พระรามเก้า พัฒนาการ และเพียง ห้า นาทีถึงสถานีแอร์พอร์ตลิงก์ ราคาเริ่มต้น ห้าล้านห้าแสนบาท ถึง เก้า ล้านบาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม พร้อมนัดหมายเข้าชมโครงการ โทร ศูนย์ สองเจ็ดสองหก แปดห้าสองแปด ถึง สามหนึ่ง บ้านลลิล The Young Exclusive อ่อนนุชวงแหวนสุวรรณภูมิ บ้านแนวคิดใหม่ และบ้านเดี่ยวคุณภาพหรู บนพื้นที่โครงการ สามสิบสอง ไร่ โดดเด่นอย่างมีเอกลักษณ์ ตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้า ไปจนถึงแบบบ้านที่ออกแบบอย่างปราณีต พร้อมแบบบ้านให้เลือกถึง หก แบบ มีพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตรขึ้นไป ขนาดที่ดินตั้งแต่ สี่สิบ ตารางวาขึ้นไป เดินทางสะดวกสบาย ด้วยจุดขึ้นลงทางด่วนต่างระดับ ใกล้ถนนสายหลักต่างๆ อาทิ ถนนบางนาตราด สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด อ่อนนุช สุขุมวิท หนึ่งร้อยสาม อุดมสุข เฉลิมพระเกียรติ ลเก้า กิ่งแก้ว ลาดกระบัง ศรีนครินทร์ มอเตอร์เวย์พระรามเก้า พัฒนาการ และเพียง ห้า นาทีถึงสถานีแอร์พอร์ตลิงก์ ราคาเริ่มต้น สามล้านสี่แสนบาท ถึง หก ล้านบาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม พร้อมนัดหมายเข้าชมโครงการ โทร ศูนย์ สองเจ็ดสองหก แปดเก้าเก้าห้า ถึง เจ็ด The Balcony Home ทาวน์โฮมหรู สาม ชั้น เล่นระดับสไตล์เซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย บนพื้นที่โครงการ สิบสี่ ไร่ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก ยูนิต ประณีตในการออกแบบพื้นที่ใช้สอย และคัดสรรวัสดุที่ใช้ภายในบ้าน เพื่อตอบสนองทุกรูปแบบในการใช้ชีวิต พร้อมเอกลักษณ์การออกแบบให้ทุกห้องสามารถเปิดรับสายลม แสงแดดในมุมระเบียงพักผ่อนส่วนตัว เพื่อให้ทุกวันเป็นวันพักผ่อนสำหรับคุณอย่างแท้จริง โดยมีแบบบ้านให้เลือก สอง แบบ มีพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร ถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรขึ้นไป ขนาดที่ดินตั้งแต่ สิบเก้าจุดสอง ถึง ยี่สิบหก ตารางวา ที่ตั้งโครงการอยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบแปด เดินทางสะดวก สามารถเข้าออกได้ สาม เส้นทางหลัก ได้แก่ ศรีนครินทร์ สุขุมวิท และบางนา ช่วยให้การเดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้น ราคาเริ่มต้นที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ถึง สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม พร้อมนัดหมายเข้าชมโครงการ โทร ศูนย์ สองเจ็ดสองแปด สี่สองหนึ่งสาม ถึง ห้า ลลิลกรีนวิวพระรามเก้า อ่อนนุช สุวรรณภูมิ บ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ บนพื้นที่โครงการ หนึ่งร้อยแปด ไร่ จำนวน สี่ร้อยยี่สิบสอง ยูนิต ในสังคมคุณภาพระดับพรีเมียม ในความสมบูรณ์แบบที่คุณจะได้สัมผัสความโดดเด่นเหนือใคร ตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าที่ได้รับการออกแบบอย่างปราณีต ไปจนถึงบ้านแบบต่างๆ ที่ลงตัวทั้งฟังก์ชันการใช้งานและความสวยงาม เพราะได้รับการออกแบบขึ้นใหม่หมดจากสถาบันชั้นนำทางด้านการออกแบบ บ้านลลิลกรีนวิวพระรามเก้า จึงพร้อมตอบรับการใช้ชีวิตที่ทันสมัยทุกรูปแบบ สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้ที่ครอบครอง กับแบบบ้านที่มีให้เลือกถึง หก แบบ มีพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตรขึ้นไป บนขนาดที่ดินตั้งแต่ หกสิบ ตารางวาขึ้นไป เดินทางสะดวกสามารถเข้าออกทางหลักได้จากแยกประเวศบนถนนอ่อนนุชสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนถนนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันออกถนนมอเตอร์เวย์ และสะดวกสบายในการเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิติดสถานีแอร์พอร์ตลิงก์ทับช้าง และสถานีรถไฟฟ้าสายตะวันออกสถานีบ้านทับช้าง ที่ติดรั้วโครงการ ราคาเริ่มต้นที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทถึง สิบเอ็ด ล้านบาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมนัดหมายเข้าชมโครงการโทร ศูนย์ สอง สาม สอง แปด เจ็ด สอง เก้า สอง ถึง สี่ ทุกโครงการยังเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ในสังคมคุณภาพอาทิสโมสร สระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนสาธารณะขนาดใหญ่ พร้อมอุ่นใจกับระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังใกล้กับห้างสรรพสินค้าและสถานที่ต่างๆช่วยตอบสนองทุกความต้องการของคุณได้อย่างลงตัว โครงการบ้านลลิลโซนวงแหวนสุวรรณภูมิ โครงการบ้านคุณภาพที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดี จากลลิล พร็อพเพอร์ตี้